เหมาๆนะคะ รายสามเดือน รายหกเดือน หรือรายหนึ่งปีนะคะ แบบไม่จำกัดคำถาม ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ รับรองว่าคุ้มนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร ฉันอยากคุยกับเธอ ฉันอยากสื่อสารกับเธอ แต่ว่าเธอดูไม่ค่อยอยากคุยกับฉันสักเท่าไหร่ เธอมีความเศร้า มีความเด็ดขาด หรือมีอะไรในใจของเธออะซึ่งเธอไม่อยากคุยอะฉันรู้นะ เธอดูค่อยๆห่างออกไปออกไป ตอนนี้ฉันไม่กล้าเข้าใกล้เธอเลย เพราะว่าเธอดูดุ ไม่รู้เข้ามาแล้วเธอจะแบบโกรธไหม หรือตอนนี้เธอไปโฟกัสในเรื่องของการเก็บเงินทำงาน ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เธอแบบ หัวเสีย หรือมันทำให้กลายเป็นเธอเป็นคนที่ดุขึ้นขนาดเนี้ย ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะฉันแหละ ถ้าไม่เป็นเพราะฉันเธอคงไม่รู้สึกต้องมานั่งอดทนอะไรนานๆขนาดเนี้ย แล้วดูเหมือนเธอไม่อดทนกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แล้ว เธอไปโฟกัสในเรื่องของการเก็บเงินแล้ว เธอรู้สึกว่าถ้าคนมันจะใช่มันก็คงใช่แหละ คิดแบบนั้นใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่า เธอดุอ่ะ เธอตั้งการ์ด เธอคุยเธอก็คุยนะ แต่เธอคุยไม่เหมือนเดิมอ่ะ เธอคุยแปลกๆไป ซึ่ง มันก็โอเคแหละ แต่มันลึกๆมันก็รู้สึกถึงความห่างเหิน รู้สึกว่าเธอมีความนอยหรือมีความไม่พอใจอะไรในตัวฉันอยู่ เธออาจจะไม่ได้เลิกคบ แต่เธอเปลี่ยนไปอ่ะ ฉันจับ ฉันจับอาการของเธอได้ประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวฉันก็ต้องค่อยๆสังเกต หรือค่อยๆถามว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไรแล้ว เอ่อ มันจะเคลียร์ใจกันยังไง เพราะถ้าไปนานกว่านี้ฉันรู้สึกว่าเธอต้องห่าง ห่างฉันออกไปทุกทีทุกทีแน่ๆ ซึ่งฉันไม่โอเค ฉันยอมไม่ได้หรอก เพราะว่า ฉันอยากคุยกับเธออยากเคลียร์ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีเมษนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ มีขอขวดชอกเชอนะคะ มีตัว N มีตัว Z นะคะ มีเลขสอง มีตัวเอ่อ O นะคะ แล้วก็มีตัวรอเรือ วันศุกร์ วันจันทร์ วันเสาร์ วันพุธนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ